มาดูอีกหนึ่งทีมนะครับคือทีมตราด เอฟ ซี หลังจากที่ได้สิทธิ์ไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งในฤดูกาลหน้าตอนนี้มีการเตรียมทีมอย่างเข้มข้นเลยนะครับเพื่อรับศึกในปีหน้าสำหรับดิวิชั่นหนึ่งนะครับ
วิเชษฐ์ ทัณกาศนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการทีมตราด เอฟ ซี กล่าวว่าช่วงนี้หลายๆคนก็ยังพักผ่อนแล้วก็ยังไม่ได้พูดคุยกันมากเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญขณะนี้ก็คือเรื่องของสัญญานักเตะในทีมเพราะว่าหลายๆคนจะหมดสัญญาภายในปีนี้แล้วจึงต้องประชุมหารือกันเรื่องนี้กันก่อนนะคะว่าจะเก็บใครเอาไว้ใช้ในฤดูกาลหน้าบ้างซึ่งก็คาดว่าทีมจะเก็บไว้บางส่วนเพราะว่าในดิวิชั่นหนึ่งอย่างที่ทราบกันค่อนข้างมีความแข็งแกร่งแล้วฉะนั้นนักเตะก็จำเป็นต้องมีความเป็นมืออาชีพสูงพอสมควรแล้วก็มีฝีเท้าที่ดีด้วยค่ะ
ครับ กับช้างขาวช้างขาวจ้าวเกาะนะครับเป็นหนึ่งในสามทีมที่ดวงดีนะครับหลังจากที่ได้มีการจับสลากเลื่อนชั้นขึ้นสู่
ครับ
ดี หนึ่ง ในการจับสลากที่ผ่านมาร่วมกับอีก สอง สองทีมนั่นคือหนองบัวพิชยา เอฟ ซี แล้วก็เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับซึ่งก็เป็นการกลับไปเล่นไทยลีกขออภัยครับเป็นดิวิชั่นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งของตราด เอฟ ซี หลังจากที่ในปีที่ผ่านมาตกชั้นมาสู่ ดี สอง เนื่องจากมีปัญหาเรื่องของการเงินของสโมสรนั่นเองนะครับ
อืมครับ